แอล นะคะ สาม แอล วันนี้เราจะเฝ้าเดี่ยวร่วมกันประจำวันพุธ ที่ หก ธันวาคม สองพันยี่สิบสาม นะคะ ผ่านพระกิตติคุณยอห์นบทที่ สิบเก้า ข้อ สิบเจ็ด ถึง สิบเก้า นะคะ ขอมอบเวลาให้กับผู้ปกครองฉลองรัตน์นะคะ เชิญค่ะ
ขอบคุณครับและสวัสดีท่าน อาจารย์สวัยครับอาจารย์เชลเกียรติน้องอังและพี่น้องทุกท่านขอบคุณพระเจ้าที่วันนี้ท่านอาจารย์สวัยกลับมาถึงบ้านเราแล้วนะครับพี่น้องแล้วก็ก่อนอื่นขอแสดงความเสียใจกับคุณเติ้ลและครอบครัวด้วยนะครับที่สูญเสียน้องมิงไปแต่ว่าวันนี้น้องมิงอยู่กับองค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่เมืองบรมสุขเกษมแล้วนะครับพระคัมภีร์ในการเฝ้าเดี่ยวในวันนี้วันพุธที่หกธันวาคมคริสต์ศักราชสองพันยี่สิบสามพระคัมภีร์คือยอห์นบทที่สิบเก้าข้อที่สิบเจ็ดถึงสิบเก้าได้กล่าวว่าเขาจึงพาพระเยซูไป และพระองค์ทรงแบกกางเขนของพระองค์ไปยังที่ซึ่ง เรียกว่ากะโหลกศีรษะภาษาฮิบรูเรียกว่าโกละโกธา ที่นั่นเขาตรึงพระองค์ไว้ที่กางเขนกับคนอีกสองคน คนละข้างและพระเยซูทรงอยู่กลาง ปีลาตให้เขียนป้ายติดไว้บนกางเขนว่าเยซูชาวนาซาเรต กษัตริย์ของพวกยิว พี่น้องครับ เป็นเหตุการณ์ที่ ต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้ ปีลาตตัดสินคดีแล้วก็ อนุญาตให้ ตรึงพระเยซูคริสต์ ที่ กางเขนและนี่เป็นเหตุการณ์ ต่อเนื่องที่พระเยซูคริสต์จะต้อง แบกกางเขนไปที่โกละโกธาพี่น้อง ชื่อเรื่องในวันนี้ผมตั้งชื่อเรื่องว่าที่โกละโกธา ครับ ที่โกละโกธาเป็นสถานที่ที่เป็นตำบลหนึ่ง เป็นเนินเขาอยู่นอกกำแพงเยรูซาเล็ม ที่โกละโกธาเนี่ยเป็นสถานที่ที่เขาตรึงพระเยซูคริสต์และมีเรื่องราวมากมายที่เกิดขึ้นที่โกละโกธานะครับ วันนี้มีทั้งหมดสาม ประการ ชื่อเรื่องคือที่โกละโกธาประการที่หนึ่งที่โกละโกธาเราพบความรัก ของพระองค์ ที่ยอมแบกกางเขน เพื่อเรา ครับประการที่สองที่โกละโกธาเราพบพระคุณของพระองค์ ที่ทรงยอมรับความเจ็บปวดและความตายเพื่อเราประการที่สาม ที่โกละโกธา เราพบความเมตตากรุณาของพระองค์ ที่ทรงยอมรับโทษประหาร ด้วยข้อหาประหลาด เพื่อเราอันนี้คือทั้งหมดสามประการ จริงๆแล้วเยอะกว่านี้มากนะครับที่โกละโกธามีมีเรื่องราวที่เกิดขึ้นมีความรักมีพระคุณพระเมตตาเราได้เห็นถึงพระทัยของพระเจ้าเราเราได้เห็นถึงพระกรุณาคุณของพระเจ้ามากมายผ่านทางองค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่ยอมสละพระชนชีพของพระองค์ที่นี่ที่โกละโกธาประการที่หนึ่งที่โกละโกธาเราพบความรักของพระองค์ ที่ทรงยอม แบกแบกกางเขนนะครับหรือว่าแบกความบาปของเราไปที่โกละโกธานั่นเอง ข้อที่สิบเจ็ดอีกครั้งหนึ่งได้กล่าวว่าเขาจึงพาพระเยซูไปนะครับ พวกธรรมจารย์ฟาริสี แล้วก็ทหารของโรมด้วยได้พาพระเยซูไป พระองค์ทรงแบกกางเขนของพระองค์ ไปยังที่ซึ่งเรียกว่า กะโหลกศีรษะภาษาฮิบรูเรียกว่าโกละโกธาพี่น้อง ที่นี่ พระองค์ต้องแบก ไม้กางเขน จากศาลปิโตเลียม แล้วก็เดินทางไปที่เนินเขานอกกำแพงเยรูซาเล็ม กางเขนมีน้ำหนักที่หนักมากนะครับ พระองค์แบกกางเขนคือพระองค์ได้แบกรับความ ผิดบาปแบกรับโรคภัยไข้เจ็บสิ่งไม่ดีทั้งหลายในชีวิตของเรานะครับพระองค์ได้แบกไว้และพระองค์ได้ออกเดินทางไปที่โกละโกธาเราจึงพบกับความรักของพระเยซูคริสต์ที่โกละโกธาเพราะพระเยซูคริสต์ได้แบกรับความผิดบาปของเราทั้งสิ้นที่กางเขนนั้นและพระองค์ออกเดินแต่ละก้าวเนี่ย ทั้งหนักมากๆเลยนะครับแล้วก็พระองค์เจ็บปวดมากเวลานี้เพราะว่ามีบาดแผลที่เกิดจากการเฆี่ยนนะครับ ด้วยและพระองค์แบก ไม้กางเขนนี้คือรับความผิดบาปของเราทั้งหมดความเจ็บป่วยของเราด้วยความรักของพระองค์เราเห็นถึงความรักของพระองค์ที่ทรงแบกเอาบาปของเราแบกเอาไม้กางเขนนี้ไปอย่างโกละโกธานะครับพระองค์ทรงยอมให้เขาที่จะเยาะเย้ยยอมให้เขาต่อว่ายอมอับอายเพราะว่าเวลาที่แบกไม้กางเขนเดินทางไปที่โกละโกธาเนี่ย เขาจะให้ผ่านชุมชนนะครับเพื่อที่จะประจานเพื่อ เพื่อที่จะเยาะเย้ยพระเยซูคริสต์จนกว่าจะถึงที่โกละโกธาคือสถานที่ที่จะตรึงพระเยซูคริสต์ที่ ที่นั่นนะครับประการที่หนึ่งเราจึงได้พบกับความรักของพระองค์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเพื่อเราเพื่อคริสตจักรเหนือเกล้าเพื่อพี่น้องทุกคนนะครับเพื่อเราได้เห็นแล้วในวันนี้ถึงความรักยิ่งใหญ่ของพระเยซูคริสต์ที่โกละโกธาที่พระองค์ทรงทำทุกสิ่งทุกอย่างยอมแบกทุกสิ่งทุกอย่างนี้เพื่อเราทั้งหลายจะไม่ต้องแบกเพื่อเราทั้งหลายจะเป็นอิสระเพื่อเราทั้งหลายจะพ้นแล้วจากสิ่งเหล่านั้นที่ถ่วงชีวิตของเราอยู่เพราะพระเยซูคริสต์ได้แบกทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเราทั้งหลายแล้วนี่คือประการที่หนึ่ง ประการที่สอง ที่โกละโกธาให้เราพบพระคุณของพระองค์ ที่ทรงยอมรับความเจ็บปวดและความตายเพื่อเราข้อสิบแปดครับณที่นั่นคือณที่โกละโกธา ที่เนินเขานั้น เขาตรึง พระองค์ไว้ที่กางเขนกับ อีกสองคน คือตรึงไว้กับโจรอีกสองคน คนละข้างและพระเยซูทรง อยู่กลางพี่น้องครับ ในประการที่สองเนี่ยที่โกละโกธานี้เราพบพระคุณที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพระองค์ ที่พระองค์ยอมเจ็บปวดและตาย เพื่อเราเพราะในที่สุดนี้อันนี้ข้อสิบแปดและในข้อที่สามสิบเนี่ย พระองค์ทรงสละพระชนชีพของพระองค์พระองค์สิ้นชีวิตในข้อที่ สามสิบพี่น้องครับ ที่โกละโกธา โดยพระคุณของพระเจ้า พระองค์ได้ใช้พระชนชีพของพระองค์ สละพระชนชีพของพระองค์พระองค์เจ็บปวดและพระองค์ถึงแก่ความตาย เพื่อวันนี้เราทั้งหลายจะมีชีวิตใหม่เพื่อวันนี้ น้องมิ้งได้อยู่กับองค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่เมืองบรมสุขเกษมแล้วนะครับเพื่อเราทั้งหลายทุกคนได้รับความรอดคริสตจักรเหนือเกล้า จึง ได้รับความรอดนะครับเพราะพระคุณของพระเจ้าที่โกละโกธาที่พระองค์สละพระชนชีพของพระองค์เพื่อซื้อชีวิตของเราเพราะฉะนั้นชีวิตของเราวันนี้ ที่เรามีชีวิตอยู่มันเกิดจากหนึ่งชีวิตที่สูญเสียชีวิตของพระองค์ไปและหนึ่งชีวิตที่ได้สูญเสียชีวิตของพระองค์ไปนั้นคือชีวิตขององค์พระเยซูคริสต์โดยพระคุณของพระเจ้าพระองค์ได้สูญเสียชีวิตของพระองค์ที่โกละโกธาเพื่อซื้อเพื่อที่จะได้มาซึ่งคริสตจักรเหนือเกล้าและชีวิตเราทั้งหลายทุกคนที่ได้รับความรอดแล้วผ่านทางการที่เราเชื่อในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เราทั้งหลายจึงได้รับความรอดแล้วโดยพระชนชีพโดยชีวิตของ องค์พระเยซูคริสต์ที่สูญเสียไปนั้นโดยความเจ็บปวดและความตายนี้เพื่อ วันนี้เรามีชีวิตใหม่เพื่อวันนี้จึงเกิดคริสตจักรเหนือเกล้าขึ้นเพื่อวันนี้เราทั้งหลายได้รับความรอดนะครับเพื่อวันนี้น้องมิ้งได้อยู่ที่เมืองบรมสุขเกษมและเราทั้งหลายทุกคนมีมีสันติสุขในวันนี้นะครับเราทั้งทั้งหลายสามารถที่จะดำเนินชีวิตในโลกนี้และประสบความสำเร็จได้โดยพระชนชีพของพระเยซูคริสต์ที่สูญเสียเพื่อซื้อชีวิตของเราทั้งหลายทุกคนนี่คือประการที่สอง ประการที่สาม ที่โกละโกธา เราพบ ความเมตตากรุณาของพระองค์ที่ทรงยอมรับโทษประหารด้วยข้อหา ประหลาดจะอยู่ในข้อที่สิบเก้า นี่คือข้อหาประหลาดที่สุดในโลก ปีลาตได้เขียนป้ายติดไว้ที่บนกางเขนอ่านว่า พระเยซูชาวนาซาเร็ธ กษัตริย์ของพวกยิวข้อหาประหลาดก็คือ พระเยซูชาวนาซาเร็ธ กษัตริย์ของพวกยิวพี่น้องครับ พระองค์ทรงถูกเยาะเย้ยนะครับและพวกทหารโรมัน และปีลาตและผู้คนธรรมยานฟาริสีเนี่ยไม่ยอมรับพระองค์และตั้งข้อหาที่ไม่จริงๆแล้วไม่ใช่ข้อหาด้วยซ้ำมันไม่ใช่ความผิดกฎหมายด้วยซ้ำนะครับ แต่ปีลาตเขียนไว้ที่กางเขนว่าพระเยซูชาวนาซาเร็ธ กษัตริย์ของพวกยิวและจริงๆแล้วพระองค์ทรงเป็นกษัตริย์จริงๆและการเป็นกษัตริย์ของพระองค์นั้นไม่ใช่เป็นกษัตริย์ของยิวอย่างเดียวแต่เป็นกษัตริย์มหากษัตริย์นะครับเป็นกษัตริย์ของกษัตริย์เป็นเจ้านายเหนือเจ้านาย King of King Lord of Lord เป็นกษัตริย์ของกษัตริย์ทุกพระองค์ในโลกนี้ด้วยนะครับ แล้วที่นี่เราเห็นความเมตตากรุณาของพระองค์ที่พระองค์ยอมทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ ยอมรับโทษประหารด้วยข้อหานี้เพราะ เราเพื่อ เราเพื่อเราทั้งหลายวันนี้จะมีชีวิตที่ดีเพื่อจะเกิดคริสตจักรเหนือเกล้าเพื่อที่เราจะมีโอกาส อยู่ในราชอาณาจักร ของพระองค์เพื่อเราจะเข้าสู่พันธสัญญาใหม่ของพระเจ้าผ่านทางพระชนชีพของพระเยซูคริสต์เพื่อที่เราจะได้เชื่อเพื่อเราจะมีสันติสุขเราเป็นผู้ที่เป็นสาวกและเป็นผู้ที่เป็นสุขวันนี้โดยความเมตตากรุณาของพระองค์ที่โกละโกธาครับเพราะฉะนั้นถ้าสรุปเป็น สาม แอล ชื่อเรื่องวันนี้คือ ที่โกละโกธาครับ แอล หนึ่งข้อหนึ่งที่โกละโกธารัฐและพี่น้องเหนือเกล้าทุกคน ได้พบความรักของพระองค์ที่ ทรงยอม แบกกางเขนคือแบกความบาปของเรา แอล หนึ่งข้อสองที่โกละโกธารัฐและพี่น้องเหนือเกล้าทุกคนได้พบพระคุณของพระองค์ที่ทรงยอมรับความเจ็บปวดและความตายเพื่อเรา แอล หนึ่งข้อสามที่โกละโกธารัฐและพี่น้องเหนือเกล้าทุกคน ได้พบความเมตตากรุณาของพระองค์ ที่ทรงยอมรับโทษประหารด้วยข้อหาประหลาดเพื่อเราพี่น้องเราจะเห็นว่าที่โกละโกธา พระองค์ยอม เสียสละทุกสิ่งทุกอย่างแม้กระทั่งพระชนชีพ ของพระองค์เองเพื่อที่จะได้คริสตจักรเหนือเกล้าและเราทั้งหลายทุกคนที่จะสามารถนมัสการสามารถหลุดพ้นจากอำนาจแห่งผีมารซาตานครับสามารถเข้าสู่พันธสัญญาใหม่ของพระเจ้าได้ผ่านทางพระชนชีพขององค์พระเยซูคริสต์ที่โกละโกธาครับ ขอพระเจ้าได้รับเกียรติและขอมอบเวลาเลยครับผม
อาเมนค่ะช่วงเวลานี้นะคะขอนำพี่น้องในการที่จะร้องบทเพลงนี้นะคะเพื่อเป็นการตอบสนองต่อการเฝ้าเดี่ยวใน วันนี้ร่วมกันนะคะชื่อบทเพลงโกละโกธานะคะ ข้าได้เข้าไปถึงที่โกละโกธา ด้วยได้แบก เอาความผิดบาปของข้า ที่นั้นข้า สำนึกว่าโลกนี้หมดหวัง จนได้พบทางแห่งโกละโกธา ที่โกละโกธาข้ายินเสียงอ้อนวอน ได้เห็นพระ พักเต็มด้วยความเมตตา ที่นั้นเป็น ที่พ้นภัยให้แก่คนบาป ข้ากล้าเข้าไปด้วยน้ำตานองนาว ที่นั้นข้า ได้พบความรักของพระองค์ รักทุกทรมานเต็มด้วยบาป ลำธารแห่ง ความกรุณาชำระข้า ภาระหนัก บาปผิดก็หลุดสิ้นไป แน่นอนพระองค์รับความเจ็บปวดแทนข้า เจ้างูร้าย ก็หมดอำนาจของมัน ความสันติสุขหลั่งไหลเข้าในใจข้า ข้าจึงสั่น และเสริญพระองค์เป็นนิจ ข้าจึงสรรเสริญพระองค์เป็นนิจ เอเมน ขอมอบช่วงเวลาต่อไปให้กับอาจารย์เชิดชูเกียรตินะคะ เชิญค่ะ
ครับพระเยซูถูกนำไปตรึงที่กางเขน ที่โกละโกธา หรือกะโหลกศีรษะ ความทุกข์ทรมาน อีกครั้งหนึ่ง ความทุกข์ทรมานของพระเยซูที่พระเยซูได้รับ สามประการก็คือ เป็นการรับการพิพากษาของพระเจ้า การรับการพิพากษาอย่างทนทุกข์ทรมานของพระเยซูเนี่ย ต้องตกที่เราทั้งหลาย แต่ โดยพระเยซูรับเอาเสียเอง นี่คือพระคุณซ้อนพระคุณ นี่คือพระคุณซ้อนพระคุณที่พี่น้องต้องระลึกถึงทุกวันเวลา ความชื่นชมยินดีเป็นสิ่งที่เราได้รับแต่การทนทุกข์ทรมานของพระเยซูเนี่ยเจ็บปวดรวดร้าวเนี่ยเราต้องคิดถึงทุกวันเวลา ประการที่สอง ความทุกข์ทรมานของพระเยซูเนี่ย ทำให้พระเยซูเข้าใจปัญหา ในชีวิตของพี่น้องทุกท่าน และคนที่เข้าใจปัญหาเท่านั้นจะสามารถแก้ไขปัญหาได้ พระองค์จึงทรงช่วยเราให้ชนะอุปสรรคในแต่ละวันได้ ความทุกข์ทรมานของพระเยซูอย่างมิ้งก็ได้ร่วมทุกข์ทรมานกับพระเยซู และเมื่อร่วมทุกข์กับพระเยซูนั่นหมายถึงว่าเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับพระเยซูและภายหลังรับสง่าราศีร่วมสาธุการแด่พระบิดาเจ้าผู้สูงสุดเราขอบคุณพระนามของพระบิดาเจ้า ที่อวยพรแก่พี่น้องทั้งหลายที่นี่ที่แสวงหาพระนามของพระองค์ในการร่วมทนทุกข์ทรมานกับพระเยซูและขอบคุณพระนามของพระองค์ที่ภายหลังเราจะรับสง่าราศีกับพระองค์ขอบคุณพระบิดาเจ้าอวยพรแก่เราทั้งหลายที่เราจะ รับการอวยพรรับการแสดงซึ่งมาจากพระนามของพระองค์และจบลงที่สุภาษิตบทที่สิบ บทที่หกในวันนี้ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสาม กล่าวว่า เราทั้งหลายจงรักษาพระบัญญัติของพระเจ้า เมื่อเรานอนพระบัญญัติจะเฝ้าเรา เมื่อเราตื่นพระบัญญัติจะพูดกับเรา และเมื่อเราเดินพระบัญญัติจะนำเรา และพระบัญญัติเป็นประทีปเป็นความสว่าง และคำเตือนของวินัยเป็นทางแห่งชีวิตขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านในนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
อาเมน พระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะคะ